ไอเดี้ยงไอเดี้ยงให้ไอหยอยไอเดี้ยง
อ่า
โอ้ไอกาก เฮ้ย
โย
เฮ้ย
อย่าลืมกด
สัตว์โม
มาถึงก็เจอเครื่องเลย
Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
แล้วมันเครื่องอยู่ตรงบ้านใหญ่นี่นะว่าไงเนี่ยครับสันใครละเนี่ย
เมียขาสั้น
แต่ขาเขาไม่ได้สั้นไม่คิดนะ เนี่ยขาสั้นใครละ
ไวที่หาย น่าจะเพื่อนอีกคนหนึ่ง บุคคลที่กดเดี่ยวมากับเรา
เขาย่อไปไหนแล้วน่ะ เฮ้ยเพื่อนตอนนั้นไม่มีหน่อไม้ให้หาหรอกนะ
ตัวอะไรวะนัด
เสียงเริ่มมาใกล้ผมแล้ว
กูได้ยินเสียงเลื่อย
แงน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 
ไอ้เฮียไอ้หยอยหยอยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ใหญ่แพทใหม่โคตรโหด
ไอเดี้ยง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 ให้ไอหยอยไอเดี้ยง
อ่า
โอ้ไอกาก
อ่า
โอ้
ผิดทางว่ะ
งวย
โหตัวเนี้ยมึงหักหลบมันก็ฟันไม่โดนแล้วมันเลี้ยวไม่ได้
วิ่งเข้าทางเลื่อยมันเลยอะ ไอ้เหี้ยโคตรฮา
Go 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 let's go
งงดิหาไม่เจองงดิ
เอ้ย
อ้าว
เฮ้ยมันหักง่ายอย่างนี้แสดงว่า add-on น่าจะ add-on เขียว
โดนเหมือนกันใช่ไหม
เออนี่มันหักง่าย
เออ
หรือ
เนี่ยฮิวให้หน่อย
น่าจะ add-on เขียวนั้น ที่โซโฮเขาเล่นเนี่ย
เฮ้ย สุดยอด จะเฝ้าไปไหนเนี่ยฆาตกรเนี่ย
เฮ้ยเขาเช็คคนเขาเช็คคนเขาเช็คพื้นที่ <laughs> ตั้งแต่แล้วเขาเฝ้า ปั่นเลยปั่นเลยปั่นสู้คนเฝ้า
จังหวะนี้แหละปั่นให้เสร็จเลย
รถทำติดปะ
เออติดนะ ถ้าจูบ้านเล็กผมจูได้อยู่
มาฮิวกันไหม
อยู่บ้านเล็กครับ
ใครตามบ้านวิ่งเล่นแถวบ้านใหญ่
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มาเพื่อนมา
แหนแหนแหน
เฮ้ยคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้ว
หมอมาว่ะ
เสียงได้อะไรเสียงรถแล้วนี่
ว้าย ปั่นปั่นปั่นแล้วเนี่ย
มาจู้ตั้งแต่บ้านเล็กใช่ไหมเนี่ยเสียงหัวใจมันเต้นแรงหน้าแดงทุกทีได้เจอเด็ดนี้ที่ปฏิบัติมา โอเคเห็นละอยู่ด้านหลัง
อ๋อโถเอ้ยเสียไม้ฟรีเลย
นัด
ว่า
พาเพื่อนมาด้วยเหรอแค่นี้พกพาเพื่อนมาด้วย
มันตามกูมาเอง
ชิบหายแล้ว
อ่า
แต่ ป้าไม่ผิดทาง
ไม่
มันผิดทางอ่ะ อยากจะเซฟไม้บ้านเล็กจังเลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปช่วย
เออเลื่อยต้นไม้ไปเลื่อยต้นไม้ไปก็อย่างนั้นไปดิก็อย่างนั้นไปดิ
ไปช่วยกด spacebar ไปก่อนนะ
มีการตันไม้หรอ เออไม่มีการตันไม้ไม่มีการตันไม้
ปาไปก่อน
มันเห็นหรือเปล่าไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยโอ้ เกือบหลุดแล้วเมื่อกี้
อ้าวใครไปช่วยวะ
เนี่ย
เนี่ยคาสั้นน่ะเหรอ
ผมไม่เล่นเอาละไม่พังไม้ด้วย
เฮ้ยทำไมเจ็บกันหมดเลยอะ ทำไมเราเจ็บกันหมดเลยอะ
ถ้าเขามีธานาคือจบ
ธนาธรใช่ไหม
ใช่ธนาธรจงรุ่งเรือง
ทุย
อยู่ไหนเมื่อกี้เห็นร้องอยู่มาฮิวหน่อยดิ
ได้กระเป๋าอ่ะ
เฮ้ยไม่แสบตาเลย
ก็ให้กูฮิวก็ได้
ไม่แสบตาเลย
ให้กูฮิวก็ได้
เฮ้ยตีโดนได้ยังไง1,000 เมตร <laughs> ตี1,000 เมตร
ไอ้สองเองเบ็ดลิ้นไปเลย
เจอฆาตกรตี1,000 เมตรอีกแล้ว ไม่ไงเนี่ยคาสั้น
หามึงอยู่อ่ะเอ็ม
งั้นไหนก็มาสิครับผมเฮ้ยใครก็ได้ไปช่วยหน่อย รอดแล้ว
เนี่ยขาสั้น
เนี่ยปั่นกับกูอยู่น่ะ
นั่นใครนะ <laughs> ทรงผมคนเนี้ยเลย
ปล่อยแล้วนะ
พับไม้เลย
กำลังไป
ไม่ตามเหรอ
มันตามกูปะเนี่ย อีกรอบหนึ่งกูไปหวันแล้วนะ
ไปขวาไปขวามึงออกไปเลยมันตามมึงมันตามมึง
ชิบหายแล้ว
ทำไมยังไม่พังไม้โดดเข้าไม้เลย
โอ้ เฮ้ย
ไปโบโลไทม์
แหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รอดแล้วกู
เฮ้ยมันแขวนข้างบนข้างล่างเนี่ย
ข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
ไม่ต้องมาช่วยกูละกูรอบสามแล้วแหละ
อ้าวใช่เหรอ
เออ
ไอ้เวน กูก็หลบอยู่ในตู้เนี่ย
หลบไปงั้นเลยเพื่อน
เปิดตู้
เปิดตู้เช็คแล้วด้วย
อันเนี้ยเราไปสายย่อด้วยกัน
เจ็บ เมื่อไหร่ก็โทรมา
ย่อไปขัดบ้านเล็กไปย่อง เฮ้ยเห็นบ้านอ่ะ ไม่เห็น
เฮ้ยเราวิ่งเล่นกันอยู่บ้านใหญ่
ความเนียนอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใจ
คอมมันมี RGB แล้วมันรู้สึกว่าเล่นเกมพลิ้วขึ้น 100%
มันมาแล้วมันแมวมอง สงสัยจะเป็นคนดังน่าดูเลยมีแมวมองด้วย
โอ้ชิบหาย อื้อตีเหล็กไปสิครับผม
โอ้ธาตุเหล็กไป1 EA สิครับผม
เนี่ยโดนไปหนึ่งดอก
เฮ้ย
ออกขวาว่ะ
โดดตามมาเลย
เฮ้ยทำหน้าน้องดีๆหน่อยก็ไม่ได้ หน้าน้องขอบตาดำเหมือนคนดูดมา
นอนดึกเฉยๆแม่
ตีไม่โดนอีกแล้วบัตรลัดขึ้นแล้วจ้า
ดูดิหน้าน้องเหมือนขาดของ เปิดเลยไหมประตูเนี่ย ฝั่งนี้99แล้วนะ
อยู่ตรงไหนครับ99
ตรงรถแดง รถไถรถไถ
รถแดงโอเคเปิดเลยเปิดเลยผมมาแล้ว เปิดเลยเปิดเลยผมมาแล้วเปิดมาแล้วเปิดเลยไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่รอด
ไอเนี่ย เปิดแล้วเปิดแล้ว
มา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 
พวกเรานั่นมาชุมนุม ขอลองเช็คหน่อยไฟฉายมันคุณภาพเป็นยังไง เออ
เอ้ย ลีลาว่ะเอ็ม อ้าว <laughs>
หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งและทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ บ๊ายบาย
ไอ้เฮีย
โอ้ไอ้กาก
วิ่งเข้าทางเลื่อยมันเลยว้ายมันตามกูมาเองชิบหายแล้ว
ทำไมยังไม่พังไม้โดดเข้าไม้เลย
โอ้
เฮ้ยทำหน้าน้องดีๆหน่อยก็ไม่ได้ทำหน้าน้องคนตาดำเหมือนคนดูดมา
นอนดึกเฉยๆแม่ ลีลาว่ะเอ็ม อ้าว ไอ้เฮี